เรื่องศีลเรื่องธรรม อย่าไปหาที่อื่น อย่าไปหาที่อื่น เรื่องศีลเรื่องธรรมหาที่อื่นไม่เจอ เจอแต่ชื่อของศีลของธรรม เจอแต่ชื่อ ศีลธรรมไม่ได้อยู่ในตำรา หาที่ใจตนเองนี่แหละ รู้อยู่ที่ใจอันนี้แหละ ตัวศีลก็อยู่ที่ใจ ตัวธรรมอันนี้ก็อยู่ที่ใจ ตัวจริงอยู่ที่ใจ ของจริงอยู่ที่ หัวใจของเรานี่แหละ อยู่ข้างนอก อยู่ตรงนู้นตรงนี้ อยู่ตรงไหนไหน ไม่แน่อาจจะไม่เจอตัวจริง อาจจะเจอแต่ชื่อ ชื่อเรียกของธรรม แต่ตัวธรรมจริงๆ ตัวศีลธรรมจริงๆ อยู่ที่ หัวใจของเราทุกคน ถ้าเราตั้งใจดูใจเจ้าของแล้วเราจะเห็นศีลเห็นธรรม ถ้าเห็นตรงนี้แล้วศีลไม่ต้องไปหาที่ไหน สติไม่ต้องหาที่ไหน สมาธิไม่ต้องหาที่ไหน ปัญญาไม่ต้องหาที่ไหน มันเกิดขึ้นอยู่ในใจของเรานี่แหละ ที่ว่าดวงใจดวงเดียวนี่แหละ อย่างที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงพูดเอาไว้ว่า ธรรมที่ลึกซึ้งที่สุดที่ลึกซึ้งที่สุด ก็คือมโนปุพังคมาธรรมะมโนเสฏฐามโนมายา ไม่ว่าธรรมเราใดมีใจถึงก่อน ยกเอาที่ใจ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นรากฐานใจเป็นประธาน สำเร็จแล้วที่ใจ ไม่ว่าธรรมเราใดก็มีใจถึงก่อน คำว่าทุกข์ ทุกข์ก็มีใจรับรสชาติก่อน คำว่าสุขแบบโลก ก็สุขแบบโลก ก็สัมผัสที่ใจ ใจเป็นผู้รับรสชาตินั้นก่อน ไม่ว่าสิ่งใดๆก็มีใจอันนี้แหละเป็นผู้รับก่อน แสดงว่า อย่างอื่นนั้นไม่มีความสำคัญยิ่งกว่าใจ เพราะต้นเหตุของการเกิดอันนี้ก็คือจิตใจอันนี้แหละ ต้นเหตุของการต่อภพต่างๆ ต่อภพภูมิต่างๆ ก็ต่อออกจากจิตจากใจของเรา ไม่ว่าอะไรอะไรเกิดอยู่จากนี้ เนี่ยความสำคัญที่จะมีอยู่ในนี้ก็คือบุญกับบาป คำว่าบุญ คำว่าบุญ ถ้ามีบุญมากมันก็ส่งผลไปเกิดในสุสถานที่ ดี สถานที่สมควรแต่ฐานะของคุณงามความดีของตน คือได้รับความร่มเย็นเป็นสุขของใจ ถ้าตกอยู่ในฐานะของบาปที่เกิดขึ้นอยู่มาภายในใจของเรา อันนี้ตัวต่อภพต่อภูมิของบาปก็คือบาปภายในใจของเรานั่นแหละ ก็พาให้เราได้รับความทุกข์ คือได้รับการกดท่วงจากอำนาจของบาปกรรมทั้งปวง แสดงว่าสิ่งต่างๆในโลกอันนี้ นอกเหนือจากบุญจากบาปแล้วจะช่วยดวงใจอันนี้ไม่ได้เลย จะช่วยดวงจิตดวงใจอันนี้ไม่ได้ ในการประพฤติปฏิบัติแนวแถวแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงประทานเอาไว้เป็นแบบเป็นฉบับเป็น ทางดำเนินอะไรอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะนโยบายไหน นโยบายไหนก็เป็นไปเพื่อความเบื่อเมาเบื่อหน่ายคลายเมาในวัฏสงสารทั้งนั้น ไม่ว่าจะอุบายอันไหนนโยบายอันไหนก็เพื่อที่จะแก้ไขดวงใจอันนี้ ก็ก็ก็เพื่อเข้าไปถึงธรรมภายในใจอันนี้ อันนี้เราไปหาที่อื่นไปให้ความสำคัญแต่ที่อื่น เราก็เลยไม่เห็นตัวจริงของธรรม เราก็เห็นแต่ชื่อของธรรม เห็นแต่ชื่อ เหมือนกับเราใช้ยา ยารักษาโรคต่างๆ ชื่อยากับตัวยามันก็คนละอย่างกัน ที่ใจที่ใช้จริงๆไม่ได้ใช้ชื่อยา ไปใช้ตัวยาต่างหากที่จะมารักษาโรค ในกายของเราแต่ละคนแต่ละคน ไม่ได้ใช้ชื่อของยา ใช้ตัวจริงคือตัวยาต่างหาก อันธรรมของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ธรรมของพระพุทธเจ้าจะใช้แต่ชื่อ แต่ใช้แต่ชื่อ มันก็แก้ไขไม่ได้ ก็จะรักษาใจของเราไม่ได้ ต้องน้อมเอาตัวยาอันนั้นเข้ามาปฏิบัติภายในใจของเราแต่ละคน ที่เรียกว่าตัวยาคือตัวธรรมนั่นแหละ ไม่ว่าจะอุบายไหนอุบายไหน เอามาแก้ เอามาแก้ไข เอามาส่งเสริม อ่า อยู่ในหัวใจของเรานี่ทางนั้น จะได้บอกว่ามโนปุพังคมา มามโนเศรษฐามโนมายา ก็คือใจเป็นใหญ่ ใจเป็นรากฐาน ใจเป็นประธาน สำเร็จแล้วที่ใจไม่ว่าทำเราใดมีใจนี้ถึงก่อน เราอยากได้ เราอยากถึง เราอยากถึงธรรมอันนี้ เราอยากถึงความเป็นอัศจรรย์ของธรรม เราอยากพบความเป็นบรมสุข เป็นบรมธรรม แนวแถวแนวทางต่างๆที่เข้าถึงธรรมเหล่านี้ พระพุทธเจ้าก็ทรงประทานเอาไว้แล้ว อย่ามัวช้า อย่ามัวนิ่งนอนใจ อย่ามัวอะไรอาวรณ์อะไรกับโลก เพราะความแก่อยู่กับเรา ความเจ็บอยู่กับเรา ความตายก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นกับเรา ได้ในวันใดวันหนึ่ง ขณะนี้เดี๋ยวนี้ มันมีพร้อมอยู่ทั้งนั้น เรื่องแก่ เรื่องเจ็บ เรื่องตาย มันเป็นอยู่อย่างนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่แล้ว หัวใจของเรานี้ มีคุณค่าสาระอะไรกับสิ่งเหล่านี้ การเกิดของเราเกิดมาเพื่อบูชาโลกเหรือ การเกิดของเราเกิดมาเพื่อบูชาสมบัติของโลกเกิดมาเพื่อบูชาความแก่ความเจ็บความตายเหรือ ความการเกิดของเราเกิดมาเพื่อประพฤติปฏิบัติสร้างคุณงามความดี เพื่อแก้ไขดวงจิตดวงใจของตนแต่ละผู้แต่ละคนไม่ใช่ได้ยินได้ฟังได้ศึกษาค้นคว้าแล้วก็ศึกษาไปเฉยๆธรรมของจริงจะไม่เกิดขึ้นภายในเราเพราะเราเป็นผู้รู้รู้แต่ชื่อไม่ได้รู้ตัวจริง ถ้าเราสนใจในตัวจริงคือความน้อมนึกคือความระลึกอยู่ภายในจิตของตนเองนั่นแหละคือตัวจริง ตัวรู้มันก็อยู่ในนั้นตัวหลงก็อยู่ในนั้น ตัวประมาทอยู่ในนั้นตัวขี้เกียจขี้คร้านอยู่ในนั้นอยู่ในหัวใจของเรานี้ทั้งหมด แต่บอกว่าอย่าไปหาที่อื่น เรื่องศีลเรื่องธรรมอย่าไปหาที่อื่นหาที่จิตของเรานี่แหละหาที่จิตที่ใจของเรานี่แหละเพราะต้นเหตุทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นี่ความเกิดอยู่ที่นี่และความดับก็อยู่ที่นี่ ความยึดเหนี่ยวเกี่ยวข้องอยู่ที่นี่ ต้องหาดูที่นี่ดูความบกพร่องของใจของตนเองดูตนเองดูความบกพร่องอยู่ที่นี่ ได้ยินได้ศึกษาได้ค้นคว้าได้อ่านได้ พิจารณาอะไรต่างๆก็เอาน้อมลงมาพิจารณาอยู่ที่ใจของเรานี่แหละ จะไปพิจารณาผู้อื่นจะไปแก้ไขผู้อื่นจะไปแก้ขนาดไหนแก้ขนาดไหนก็แก้ไม่ได้สักที เพราะเราไม่รู้จักจุดที่จะไปแก้ อันนี้อย่าไปสนใจอย่างอื่นอย่าไปสนใจคนอื่นบุคคลอื่น สนใจความน้อมนึกรู้สึกนึกคิดภายในจิตในใจของเรานี่แหละสนใจที่จะแก้ไขอำนาจความหลงสนใจที่จะแก้ไขอำนาจความยึดถือสนใจที่จะแก้ไขตัวเองนี่ มันถึงจะเป็นผู้สนใจในอรรถในธรรมจึงเรียกว่าเป็นผู้รู้ธรรมรู้อรรถรู้ธรรมเป็นผู้พบธรรมของจริง เป็นผู้รู้พุทโธธัมโมสังโฆ อย่าเป็นแต่ผู้สวดอย่าเป็นแต่ผู้สวดผู้สาธยาย ได้แต่สวดได้แต่สาธยายละมันแก้ภัยภายในใจไม่ได้ต้องเอาคำสวดเอาคำสาธยายอุบายอะไรต่างๆที่ได้ยินได้ฟังได้ศึกษามาตามแถวตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติเอาไว้นั่นแหละเอามาแก้ไขหัวใจของเราแต่ละคน เอามาดูความผิดพร่องต้องติภายในใจของเราแต่ละคนแต่ละคนดูตรงนี้มันจะเห็นตรงนี้ ไม่เห็นอย่างใดก็เห็นอย่างหนึ่ง ไม่เห็นเกิดก็เห็นแก่ไม่เห็นแก่ก็เห็นเจ็บไม่เห็นเจ็บก็เห็นตาย เกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากปรารถนาไม่สมหวังไม่เห็นอย่างใดก็เห็นอย่างหนึ่ง ในอย่างใดอย่างหนึ่งนี้ก็เป็นไปเพื่อเบื่อหน่ายในอย่างใดอย่างหนึ่งนี้ก็เป็นไปเพื่อทุกข์ ในอย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นไปเพื่ออนิจจัง ทุกขังอนัตตา ในเมื่อไปเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นของที่ไม่เที่ยงไม่จีรังถาวรเป็นทุกขังเป็นอนิจจังเป็นอนัตตา ใช้อันนี้ถ้าเห็นธรรมอันของจริงแล้วจะเกิดความสลดสังเวชเกิดความสลดสังเวชกับความ หลงเจ้าของนั่นแหละ พอเกิดความสลดสังเวชเกิด ความสลดสังเวชในการเกิดแก่เจ็บตายเรามาหลงเกิดหลงแก่หลงเจ็บหลงตายหลงบูชาโลกหลงบูชาผัวหลงบูชาเมียหลงมาเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วเราได้อะไรกับสิ่งเหล่านี้ก็ได้กับความทุกข์ใจเจ้าของนั่นแหละ เกิดความสลดสังเวชต่อชาติความเกิดชราความแก่มรณะความตายกับการพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่พึงพอใจ พอเห็นสิ่งเหล่านี้มันเห็นจริง มันเห็นจริงเหตุที่ทำให้เห็นจริงเพราะเราดูของจริงภายใน เราภาคเพียรดูแต่ของจริงอันนี้ เราไม่ได้ดูแบบผ่านผ่านเผินๆเราดูแบบของจริงถ้าดูแบบผ่านผ่านเผินๆดูแล้วก็ปล่อยไปดูไม่ได้พิจารณาเพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายภายในใจอันนี้กิเลสสักตัวก็ไม่ได้ถลอกปอกเปิกออกจากหัวใจของเราเลย แสดงว่าอย่าไปช้ากับสิ่งเหล่า สิ่งอื่นวัตถุอื่นอย่าไปสนใจกับวัตถุสิ่งอื่น สนใจแต่พอความจำเป็นที่ต้องใช้ ในความเป็นจริงของเรานี่คือความเป็นจริงคือภายในใจของเรานี่แหละเป็นจุดสำคัญ สำคัญที่จิตใจของเรานี่แหละที่เป็นที่สำคัญดินน้ำลมไฟวัตถุอะไรอะไรในโลกอันนี้จะกว้างขวางขนาดไหน จะมีประโยชน์อะไรอะไรขนาดไหนมันก็ไม่ได้มีประโยชน์เท่ากับหัวใจอันนี้ ส่วนที่จะมีความสำคัญอันนี้ก็คือบุญกับบาปนี่แหละเป็นของสำคัญ เป็นของสำคัญที่จะเอามาเยียวยาหัวใจเจ้าของนี่ก็คือบุญ ส่วนสำคัญอันนี้ก็คือบุญกับบาป ที่มันปรากฏอยู่ภายในใจของเราที่มันจะเป็นตัวต่อภพที่มันจะเป็นตัวต่อภพต่อชาติที่มันจะพาไปเกิดต่อไปอีกก็คือตัวบุญตัวบาปอันนี้แหละพาไป เกิดมาเท่าไหร่เกิดมาเท่าไหร่บาปก็พาไปเกิดบุญก็พาไปเกิดเกิดอยู่ตลอดเกิดอยู่ตลอดเกิดไม่มีที่สิ้นสุดแห่งการเกิด เกิดแล้วก็มาเจออะไรเกิดแล้วก็มาเจอแก่เจอเจ็บเจอตายอันนี้แหละด้วยอำนาจอันไหนล่ะที่จริงแล้วดวงจิตใจอันนี้นะ ที่มันไปเกิดเพราะมันไปเกิดเพราะอำนาจความหลง ที่มันไปแก่เพราะมันไปแก่เพราะอำนาจความหลงที่มันเจ็บมันเจ็บเพราะอำนาจความหลงแท้ที่จริงแล้วจิตอันนี้ แท้ที่จริงดวงจิตดวงใจที่แท้จริงแล้วมันไม่เกิดไม่แก่แล้วก็ไม่เจ็บไม่ตาย มันเป็นของไม่เจ็บไม่ตาย แต่ที่มันเจ็บมันตายก็เพราะว่ามันไปยึดเอาของตายเป็นนั่นแหละ มาเป็นเราซะเอง มาเป็นของเราซะเอง จิตของเราไม่ได้อยู่กับเจ้าของ ไปอยู่กับวัตถุที่ตายเป็น ไปอยู่วัตถุในวัตถุที่มันเสื่อมสลายตายเป็นทั้งนั้น เราถึงได้รับความทุกข์อยู่ภายในโลก ในวัฏสงสารอันนี้ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ แล้วว่าถ้าเห็นอย่างนี้แล้ว อย่าไปสนใจอันอื่นวัตถุอื่นที่รีบสนใจจิตใจเจ้าของนั่นน่ะ ให้ดูความเป็นไปภายในใจตัวเองนี่แหละ อย่าไปดูแต่ชื่อ อย่าไป อย่าไปอ่าน อย่าไปเขียนเฉยๆ พออ่านพอดูพอได้ยินได้ฟังแล้ว นำเข้ามาพิจารณาดูของจริง ดูชื่อรู้จักชื่อแล้วก็มาดูของจริง ของจริงแห่งการเกิด ของจริงแห่งการแก่การเจ็บการตายอยู่ในนี้ทั้งหมด อยู่ในหัวใจธรรมอันนี้แหละ แสดงว่าสติไม่ต้องหา ธรรมไม่ต้องหา สมาธิไม่ต้องหา ปัญญาไม่ต้องหา ถ้าเห็นใจดวงนี้แล้วจะเห็นทุกอย่าง จะเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ อันนี้เรามัวแต่ไปหาอย่างอื่น เราไปหาอย่างอื่น เราไปเห็นอย่างอื่น อย่างอื่นนั้นมันอาจจะไม่ใช่ตัวธรรม มันจะเป็นชื่อของธรรมเสียหมด แต่มันเลยแก้ไขใจเจ้าของไม่ได้ อันนั้นต้องทำความภาคความเพียรสอดส่องดูแลเจ้าของอยู่ตลอด พิจารณาอยู่ตลอด อย่าปล่อยปละละเลย อย่างนี้มันก็แก่ไปแก่ไปเจ็บไปเจ็บไปแล้วก็จะตายไป พอถึงข้าวเวลานั้นแล้วจะมาหัดภาวนา จะมาหัดไหว้พระสวดมนต์ภาวนา จะมาหัดบำเพ็ญเพียร มันก็ไม่ต่างกับแพแตกแล้วจะไปหัดว่ายน้ำ มันไม่ทันการ มันไม่ทันการ ต้องเอาให้ทันแต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ อย่าให้ห่างออกจากจิตใจเจ้าของ เอาพุทโธไว้ที่ตา เอาพุทโธไว้ที่หู เอาพุทโธไว้ที่จมูก เอาพุทโธไว้ที่ลิ้น เอาพุทโธไว้ที่กาย เอาพุทโธไว้ที่ใจ พระคือพุทโธธัมโมสังโฆ จะเกิดในคำว่าพุทโธอันนี้แหละ เอาตาเห็นรูปเห็นความเกิดแก่เจ็บตาย หูได้ยินเสียงเสียงนี้ก็มาจากของแก่ของเจ็บของตาย จมูกได้กลิ่นกลิ่นนี้ก็มาจากของแก่ของเจ็บของตาย ลิ้นสัมผัสรสรสก็มาจากของเกิดของแก่ของเจ็บของตาย กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งละมุนละไมก็มาจากของแก่ของเจ็บของตาย ใจสัมผัสธรรมอารมณ์ความพอใจไม่พอใจ ความรักความชังความสุขความทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ก็มาจากความยึดเหนี่ยวเกี่ยวข้องของเกิดของแก่ของตายทั้งนั้น ตาเห็นรูปก็เบื่อหน่ายในรูป หูได้ยินเสียงก็เบื่อหน่ายในเสียง จมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งละมุนละไมใจสัมผัสธรรมอารมณ์เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายทั้งนั้น แล้วจะเอาที่ไหนอีกธรรมของพระพุทธเจ้าก็มีอยู่ในเรา อย่าไปเล่นอย่างอื่นนะไม่เล่นของจริงซะเลย อย่าไปหลงอย่างอื่นมาทำความรู้เห็นให้เป็นจริงอันนี้ เรียกว่าก็ทำความเข้มงวดกวดขันพิจารณาดูของจริงภายในใจของตนเอง อย่าสายแสไปหาเอาในที่อื่น มีอยู่ในเรานี้ทั้งนั้นนะ แม้ว่าตอนนี้รีบเร่งประกอบคุณงามความดีทำความภาคความเพียรประกอบสติปัญญาของเราแต่ละคนแต่ละคนให้รู้เห็นถึงของจริงอันนี้ ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร แล้วเราจะเกิดต่อไปเกิดต่อไปเพื่ออะไร ความทุกข์ที่ได้เกิดขึ้นกับเรานี้นะไม่รู้จักเหตุจากลาภมันมาจากไหนอันนี้นะ ต้องดูที่ใจเจ้าของ ต้องเห็นที่ใจเจ้าของนั่นแหละอย่าไปดูใจคนอื่นอย่าไปเห็นคนอื่นเห็นความเป็นจริงเจ้าของที่นี่เรียกว่าเห็นธรรม เรียกว่าเข้าใจในธรรม เรียกว่าเห็นพุทโธธัมโมสังโฆเห็นพุทธังธัมมังสังฆัง มีพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ มีอยู่ที่ไหนแล้วจิตใจของบุคคลคนนั้น จะได้รับความร่มเย็นเป็นสุขทั้งนั้น อย่าบอกอย่าไปหาที่ไหน หาที่ใจเจ้าของนี่แล้ว มันก็จบเหตุทั้งปวง เพราะต้นเหตุทั้งปวงออกจากนี้ทั้งนั้น ต้นเหตุของความเกิดออกจากนี้ต้นเหตุของความแก่ออกจากนี้ต้นเหตุของความตายก็ออกจากนี้แล้วก็จะไปเกิดต่อไปก็ออกจากนี้ แล้วหยุดต้นเหตุของการเกิดแก่เจ็บตายก็หยุดอยู่ตรงนี้ ให้เราพิจารณาสิ่งเหล่านี้ ตามแถวแนวทางที่พระเจ้าทรงประทานเอาไว้ไม่ว่านโยบายวิธีไหนอุบายไหนก็เพื่อเอามาแก้ไขใจของตัวเอง ก็เพื่อเอามา แก้ไขบำรุงใจของเรา ศาสนาธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนที่ปฏิบัติเพื่อทบทวนตัวเอง ไม่ได้ไปทบทวนผู้อื่นสิ่งอื่น เพื่อทบทวนตนเองให้เห็นตนเองนั่นแหละ เนี่ย แต่ว่าเราก็ไม่มีอะไรจะพูดหลายเอาแค่นี้เห็นแต่ควรแต่สมควรแก่ เวลา นะว่าเอาแค่นี้ไปพิจารณาก็น่าจะเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่เห็นอันใดอันหนึ่งก็ต้องเห็นอันใดอันหนึ่งแหละ